ในวันที่3นั้นเสื้อผ้าของเหล่าเย่จือจงเป็นรอยฉีกขาดและชำรุดไปทั่วทั้งร่างทว่าเขาก็ยังคงมุ่งมั่นเดินทางไปยังเป้าหมายต่อไปเวลานี้เขายืนอยู่บนภูเขาลูกหนึ่งกวาดตามองไปรอบๆที่ด้านซ้ายของเทือกเขานั้นมีฝูงยุงพิษกลุ่มหนึ่งที่ขวางทางอยู่มากมายน่าหวาดกลัวกว่าเหล่าสัตว์ร้ายซะอีกส่วนทางด้านขวานั้นมีแม่น้ำขนาดใหญ่ที่ไหลจากทิศเหนือไปยังทิศใต้เป็นสายน้ำที่ขนาดมหึมาและงดงามเป็นอย่างมาก เสียงหายใจเข้าออกอย่างหนักหน่วงพร้อมกับจ้องมองไปยังแผนที่ ถ้าหากเป็นไปตามแผนที่แล้วก็เขาน่าจะไปถึงสำนักไทหยางได้ในเวลาอีก2 เดือนสายตาของเขาที่มุ่งมั่นจ้องมองออกไปด้านหน้าไกลออกไปเหล่าเย่จือจงที่กระโดดข้ามเนินเขาพร้อมกับเตรียมตัวมุ่งไปยังทางด้านเหนือทว่าเพียงแค่ลงมาถึงเชิงเขาเขาก็ต้องหยุดก้าวทันที เอ๊ะ นี่มัน เหล่าเย่จือจงขมวดคิ้วจ้องมองไปรอบๆต้นไม้ที่หักโค่นเนินหญ้าที่แบนราบไม่ใช่ว่ามีการต่อสู้ใหญ่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้หรอกหรือแล้วนี่ยังเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงมากไปอีกด้วย เหล่าเย่จือจงที่ค่อยสำรวจพื้นที่รอบๆพื้นที่นี้มีการต่อสู้อย่างรุนแรงจริงก่อนที่จะเห็นที่ด้านหน้านั้นมีซากศพร่างหนึ่งนอนอยู่ ปรากฏว่าเป็นหมาป่านั่นเอง หมาป่าที่ตายแล้วนี่มันหมาป่าเมื่อวานนี้ไม่ใช่หรือ เหล่าเย่จือจงที่ตื่นตระหนกขึ้นมาทันทีเมื่อเห็นร่างของมันดูเหมือนว่าร่างกายของมันจะไม่มีบาดแผลใดๆจากอาคมอาวุธเหมือนว่าร่างกายของมันนั้นถูกแช่แข็งไปทั่วทั้งร่าง ถูกแช่แข็งหรือ เหล่าเย่จือจงที่จ้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ฤดูร้อนแต่อย่างใดทว่าดวงตะวันก็ยังส่องแสงลงมาถึงแล้วมันจะถูกแช่แข็งได้อย่างไร เขาที่เพ่งพิจจ้องมองไปรอบๆขณะที่เห็นรอยดาบสั้นของเขาบนร่างของมันเหล่าเย่จือจงก็ยิ่งมั่นใจว่านี่คือหมาป่าที่พยายามจะกินเขาเมื่อวานนี้ หมาป่าเงินนั้นตายแล้วดูเหมือนว่าจะมีสัตว์อสูรที่ทรงพลังมากกว่าสังหารมันเป็นไปได้ว่าหมอกำนัดหงหลวงนั้นจะทำให้มันงุ่นง่ามจนถูกสัตว์อสูรตัวอื่นสังหารไปอย่างง่ายดายงั้นหรือ เขาที่คิดใคร่ครวญความเป็นไปได้ต่างๆเหล่าเย่จือจงก็จ้องมองไปยังศพของมันอย่างพินิจพิเคราะห์ ก่อนที่จะใช้มีดสั้นชำแหละแทงเข้าไปที่ท้องของมัน มีดสั้นแม้ว่าจะมีขนาดเล็กกว่าดาบสั้นทว่าก็มีความคมมากกว่าเยอะ หมาป่าเงินแม้ว่าหนังของมันจะค่อนข้างหนาทว่าในเวลานี้ไม่ได้ตายไปแล้วไม่มีปราณอสูรคุ้นกายทำให้มีดธรรมดาก็สามารถทะลวงเข้าไปยังศพของมันได้เพียงแค่เวลาไม่นานเหล่าเย่จือจงก็ผ่าท้องของมันได้สำเร็จ และดูเหมือนว่าความเย็นนั้นจะกัดกินเข้าไปถึงด้านในเหล่าเย่จือจงจ้องมองไปรอบๆท้ายที่สุดก็พบกับลูกปัดสีเงินขนาดเท่ากับหัวแม่โป้งมือ แก่นอสูร มันคือแก่นอสูรของหมาป่าเงินนี่คือความแตกต่างระหว่างสัตว์ร้ายกับสัตว์อสูรสัตว์อสูรทุกตัวนั้นจะมีแก่นอสูรส่วนสัตว์ร้ายนั้นไม่มี แก่นอสูรของสัตว์อสูรนั้นได้ดูดซับพลังวิญญาณของสรรพสิ่งแก่นของสุริยันจันทราอัดแน่นเข้าไปในแก่นอสูรนี้สำหรับผู้ฝึกตนแล้วแก่นอสูรกระจอกกระจอกนี้ไม่ได้อยู่ในสายตาพวกเขาเป็นแน่แต่ว่าสำหรับเหล่าเย่จือจงตอนนี้นั้นก็นับว่าเป็นสมบัติล้ำค่ามาก เขาเก็บมันเอาไว้อย่างระมัดระวังก่อนจะเดินทางต่อไป กากา ทันใดนั้นเองเหล่าเย่จือจงก็ได้ยินเสียงบางอย่างจากด้านหลังด้วยความตกใจเขาก็เร่งรีบจ้องมองไปยังเสียงดังกล่าวทันที อีกาหรือไม่อีกาสีขาวนั่นมันอีกาเหมันปีกของมันสยายออกมาได้มากกว่า2 เมตรเลยไม่ใช่หรือ อีกาเหมันนั้นคือสัตว์อสูรอีกาเหมันจับจ้องมองไปยังเหล่าเย่จือจงดวงตาของมันกลายเป็นสีแดงโลหิตเมื่อเห็นเหล่าเย่จือจงเป็นปฏิปักษ์อย่างรุนแรงเหล่าเย่จือจงที่เห็นท่าทางของมันแล้วเขาก็ตระหนักได้ว่าภัยได้มาเยือนแล้ว อีกาเหมันอาคมเยือกแข็งหมาป่าเงินถูกแช่แข็ง งั้นคงเป็นฝีมือของมันแล้วล่ะ กา กา อีกาเหมันที่สร้างคลื่นควันสีขาวขึ้นมาพร้อมกับพ่นตรงมายังร่างของเหล่าเย่จือจงเหล่าเย่จือจงที่พลิกตัวหลบตามสัญชาตญาณคลื่นสีขาวที่เหินพลาดเป้าปะทะกับต้นไม้ใหญ่เพียงพริบตาเดียวก็เท่านั้นต้นไม้ใหญ่นั้นก็จะถูกแช่แข็งไปอย่างรวดเร็ว หนีวิ่งให้เร็วที่สุดเลยดาบสั้นที่กวัดแกว่งไปข้างหน้าตวัดแหวกต้นไม้ที่หนาวิ่งรุดเข้าไปในป่าเพื่อที่จะหาจุดซ่อนตัวเหล่าเย่จือจงนั้นวิ่งเร็วเป็นอย่างมากทว่าอีกาเหมันก็ยังตามเข้าไปทุกทีต้นไม้ใบหญ้าก็ถูกแช่แข็งไปตลอดทางไหลหลังเหล่าเย่จือจงที่หลบได้อย่างหวุดหวิดแทบจะทุกครั้ง หลายต่อหลายครั้งแม้ว่าเขาจะหลบอาคมเยือกแข็งได้อย่างฉิวเฉียดทว่าไอเย็นที่แผ่ออกมานั้นก็ไม่สามารถที่จะหลบได้เลยแขนขาของเขาในเวลานี้เริ่มชาไปเสียแล้ว สถานการณ์เวลานี้ย่ำแย่เป็นอย่างมากเขาจะต้องตายในทันทีหากว่าเขาหมดแรงตอนนี้เหล่าเย่จือจงนั้นวิ่งมาตลอด2 ชั่วโมงแล้วอีกาเหมันตามเขาไม่ห่างเลยขณะที่เขากำลังกระวนกระวายอยู่นั้น ทันใดนั้นก็ปรากฏอีกาเหมันอีกตัวซึ่งมันปรากฏออกมาข้างหน้าพร้อมกับร่วมมือกันไล่ตามเขาอีกครั้งอีกาเหมัน2ตัวอย่างนั้นหรือ อีกาเหมัน2ตัวที่ไล่ล่าเหล่าเย่จือจงอยู่นั่นเอง ด้วยแขนที่ด้านชาเหล่าเย่จือจงเลยไม่รู้ว่าเขาได้ทำดาบสั้นนั้นหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่และเขาก็ไม่มีอารมณ์ที่จะสนใจมันด้วยตอนนี้คิดได้อย่างเดียวก็ต้องหนีแต่เขาจะหนีอีกาเหมันได้อย่างไรเล่าตอนนี้มันมีอยู่ด้วยกันถึง2ตัวอีกด้วย กับสถานการณ์ที่หนักอึ้งอยากที่จะตัดสินใจอะไรได้ขณะที่เขาวิ่งสุดแรงอยู่นั่นเองขณะที่วิ่งมือขวาของเขาก็ชาจนขยับไม่ได้ไร้ซึ่งเลียงเลมือซ้ายล้วงเข้าไปในถุงนำเม็ดยาเม็ดสีดำออกมา เม็ดยาไปจางเป็นเม็ดยาต่อต้านยุงพิษนั่นเอง หลังจากที่กินยาไปแล้วเขาก็เปลี่ยนเส้นทางวิ่งตรงไปยังฝูงยุงพิษทันทีเหล่าเย่จือจงนั้นนับได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรก็ว่าได้ซึ่งเป็นความสามารถที่เกินกว่ามนุษย์ปุถุชนทั่วไปจะสามารถทำได้ เม็ดยาไปจางนั้นสามารถป้องกันพิษยุงได้ทุกชนิดทว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพิษยุงในป่าลึกนี้จะได้ผลหรือไม่ หากแต่ไม่มีวิธีอื่นแล้วหากเขาไม่ลองแล้วก็อีกาเหมันสองตัวนี้จะต้องสังหารเขาให้ตายเป็นแน่ เหล่าเย่จือจงพุ่งตรงไปยังพื้นที่ที่ยุงพิษอยู่เท้าของเขาเวลานี้เริ่มมีน้ำแข็งเกาะเต็มไปหมด เงงงงงงงเขาที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่ยุงพิษแล้ว กากา สัตว์อสูรดูเหมือนว่าพวกมันจะมีอาณาเขตเป็นของตัวเองอีกาเหมันไม่กล้าที่จะเข้ามาในพื้นที่ของอาณาเขตยุงพิษ พวกมันยังคงร้องลั่นและบินชะงักอยู่นอกพื้นที่ ปลอดภัย ตอนนี้เขาปลอดภัยแล้วจริงๆหรือไม่นั้นก็ไม่ทราบได้เหล่าเย่จือจงที่ปาดเหงื่อบนหน้าผากได้ใช้ปราณแท้พยายามขับไล่ความหนาวเย็นออกจากแขนและขาซึ่งตอนนี้มันอาบไปด้วยเกล็ดน้ำแข็งเหล่าเย่จือจงยังรู้สึกหวาดกลัวไม่หายเทือกเขาเหล่านี้เต็มไปด้วยอันตรายจริงๆหากว่าเขาไม่ได้ก้าวไปถึงระดับเซียนเตียนคงได้ตายไปแล้วแน่ๆในเวลาเดียวกันนั้นเหล่าเย่จือจงก็รู้สึกวิงเวียนหน้ามืดขึ้นมาทันใด เดี๋ยวนะหน้ามืด เม็ดยาไปจางไม่ได้ผลงั้นหรือ เหล่าเย่จือจงที่ตื่นตกใจและขวัญผวาในทันทีนี่เขาถูกพิษอีกแล้วพิษของยุงพิษที่เข้ามาในร่างกายของเขานั้นอย่างรวดเร็วแขนของเขาขาของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำอย่างช้าๆขณะที่จ้องมองไปยังแขนขาทั้งสองที่กำลังเปลี่ยนแปลงเหล่าเย่จือจงกระวนกระวายใจเป็นอย่างมากเขาจะทำอย่างไรดีนอกเขตแกนก็มีอีกาเหมันสองตัวเฝ้าอยู่เขาที่พยายามโคจรพลังภายในอย่างรวดเร็วแต่ว่ากลับช่วยอะไรไม่ได้มาก พิษมาลาเรียนั้นกำลังเข้ามาในร่างกายของเขาแล้วแต่ถึงกระนั้นเหล่าเย่จือจงพบว่าแขนทั้งสองจะเริ่มชาไปแล้วทว่าเขากลับรู้สึกวิงเวียนเท่านั้นเขาในเวลานี้ยังคงมีสติสมบูรณ์ สติสมบูรณ์อย่างนั้นหรือ ทันใดนั้นเองเหล่าเย่จือจงก็มีความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาเขาเริ่มใช้วิชาหงล้วนเทียนเพื่อใช้ทักษะพลังดังกล่าวพลังสีชมพูก็ปรากฏเป็นโล่ป้องกันร่างกายของเขาเอาไว้แม้ว่าโล่นี้จะไม่สามารถป้องกันการโจมตีทางกายภาพได้ทว่าดูเหมือนว่ามันกลับสามารถป้องกันพิษมาลาเรียได้อย่างแน่นอน หมอกคงหลวนสามารถใช้เป็นโล่ป้องกันพิษมาลาเรียได้หรือเนี่ย หลังจากตระหนักได้ว่ามันได้ผลเหล่าเย่จือจงก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากพร้อมกับใช้พลังจิตผสมเข้าไปกับปราณแท้สร้างหมอกคงล้วนพร้อมกับผลักดันพิษมาลาเรียออกห่างจากร่างเขาอย่างต่อเนื่อง ผ่านไปเพียงชั่วขณะเดียวเขาก็สามารถขับพิษออกจากร่างกายได้ทั้งหมด ที่ด้านนอกนั้นอีกาเหมันสองตนไม่กล้าเข้ามาทำอย่างไรดีล่ะถึงแม้ว่าจะเป็นทักษะหงล้วนเทียนขั้นแรกทว่าก็ใช่ว่าเขาจะใช้ทักษะดังกล่าวนี้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ไม่ยังไงเขาก็ยังต้องออกไปจากพื้นที่นี้ให้เร็วที่สุดพื้นที่ด้านหน้านั้นมีเนินเขาขนาดเล็กอยู่ภูเขานั้นน่าจะสามารถใช้เป็นที่หลบการเฝ้ามองของอีกาเหมันได้และนั่นจะเป็นโอกาสที่เขาหลบหนีได้อย่างแน่นอน เหล่าเย่จือจงเร่งรีบตรงไปยังทิศเหนือในทันทีขณะที่เขามาถึงเนินเขานั้นกำลังที่จะขึ้นไปบนเนินเขาเพื่อที่จะหาสถานที่หลบการจับจ้องของอีกาเหมัน และแล้วขณะที่ปีนอยู่คาดไม่ถึงเลยว่าเหล่าเย่จือจงนั้นจะได้ยินเสียงเสียงหนึ่งขึ้นมา เสียงนั้นดังผ่านมาจากอีกฟากหนึ่งของเนินเขางั้นหรือ เหล่าเย่จือจงที่ค่อยๆขยับขึ้นไปช้าๆกวาดสายตาจ้องมองอย่างระมัดระวังหลายสิบปีมานี้เขาที่สามารถสร้างธุรกิจระดับอาณาจักรขึ้นมาได้นั้นเขาได้เรียนรู้ทักษะเล็กๆน้อยๆในการเอาตัวรอดมามากมายวิธีการแอบมองของเขานั้นไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว ยากนักที่จะมีใครสามารถรับรู้ตัวตนของเขาได้แน่นอนยิ่งสามารถแอบมองเห็นเรื่องต่างๆโดยที่คนอื่นๆไม่รู้ตัวได้ยิ่งสร้างผลกำไรมหาศาลให้กับเขา ถึงบางครั้งนั้นมันอาจจะไม่ได้ผลอะไรกลับมาทว่าก็ไม่มีอะไรเสียหายเช่นกัน ดูเหมือนว่าเนินเขาแห่งนี้ไม่ได้สูงใหญ่มากนักมันอาจเป็นไปได้ว่ามีคนสร้างมันขึ้นมาเพราะว่าศิลามากมายที่ซ้อนกันไปมานั้นกลายเป็นชั้นที่มั่นคงทว่าชั้นดินนั้นกลับอยู่ด้านล่างบนเนินเขานี้ไม่มีดินแทรกอยู่เลยและยังเป็นศิลาที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เห็นเหตุการณ์ที่ผิดปกติเช่นนี้เหล่าเย่จือจงก็ยิ่งอดสงสัยไม่ได้เลยแม้ว่าวิชาหงหลวงเทียนนั้นจะอยู่ไม่ได้ไม่นานทว่าเขาก็ยังต้องการที่จะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นและในเวลาเดียวกันนั่นเองเหล่าเย่จือจงก็ค่อยๆขยับเข้าไป จากนั้นก็พบว่ามีถ้ำลับซ่อนอยู่จริงๆ